ก็ประมาณนี้นะครับกรงไก่ พี่ใหม่ขุดเศษดินออกไปให้หมดเลยวะ
มาตรงนี้เร็ว
ขุดทิ้งไปเลยพี่ใหม่
เดี๋ยว โอ๊ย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  นี่ รอประเดี๋ยวรอประเดี๋ยวได้
เขาเรียกว่าเต้าหู้
ใช่ใช่ใช่
เต้าหู้ ขอบคุณครับ
ร้อนนึ ร้อนนึ เราขอโทษ เราไม่รู้
พี่ใหม่ไปไหนพี่ใหม่
เราขอโทษ
คือนี่ไม่ใช่นะ ร้อน
เราไม่รู้
ร้อนเดี๋ยวมันอร่อย
สวัสดีเราหญิงเพชรเอง คิดถึงเราหรือไม่ เราไม่ได้ลงคลิปมา ไม่กี่วันนะน้องหลง
1 วันครับ
1 วันใช่แล้ววันนี้เราได้ลงไป ซื้อของได้ไปที่ต่างๆกับแฟรงค์ด้วย
ใช่
แล้วก็เราก็ไปกินข้าวกันใช่
ข้าวใช่
อร่อยมาก ส่วนวันนี้ เราจะพาไปดูว่าในช่วงเย็นเราทำอะไรบ้าง ในช่วงเย็นของเรานี่เราก็จะมีให้อาหาร ไก่ เป็ดแล้วก็วันนี้เราจะ ลองทำกับข้าวที่น้องพิมพ์เคยสอนเราไว้ด้วย และช่วงนี้เราก็ มิได้ไปไหนเลยเพราะว่า ฝนตกเยอะมากดูสิ แต่บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยเราชอบมากๆเลยถ้าฝนหยุดตกแล้วเราอาจจะกลับไปหาท่านพี่และท่านปู่ ยังไงฝาก ติดตามเราด้วยนะ ไปกันน้องหลง
บาย
ไปนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องใส่ให้
อาหารในไก่
กับ เป็ดด้วยใช่หรือไม่
ใช่
เป็ดที่เราเพิ่งจะไปจับมา
ที่ไปเจอใช่ไหม
จะ ที่เราไปเจอกันใช่
ที่ท่านบอกไป ก็คือบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากนะครับทุกคน คือเป็นช่วงเย็นๆนะ
ช่วงนี้ฝนก็
ใช่ฝนมัน
ตกเราไม่เจอฝนตกมานานแล้ว
ก็คืออันนี้ก็เป็นอะไรนะ
แหนแฟรงค์บอกว่าน้องพิมพ์บอกว่าคือแหนแดง
ใช่ใช่
ไว้สำหรับให้เป็ดและ
ไก่
ไก่ เราก็จะใส่ เยอะๆเลย
นี่นะมันเป็นแบบนี้นะทุกคน
เป็ด
มันกินแล้วมันจะไข่ดีใช่ไหม ใช่
เราก็ไม่รู้ แต่ เห็นน้องพิมพ์ ใส่ให้น้องไก่กับเป็ดกิน เรามาช่วยบ่อยๆก็เลย ทำตาม
ผมก็ทำนะ คือมันเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะอยู่ในอะไรเขาเรียกแหล่งน้ำแอ่งน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะขึ้นตามมาเราต้องไปเก็บ
น้องหลงไปเก็บมาด้วย
ใช่
สะบัดน้ำออกสะบัดน้ำ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวเราใส่ให้ เยอะๆเลย เพราะว่าจะได้อิ่ม
ดูทุกคนฝนตกอีกแล้ว คือก็เป็นช่วงเย็นนะฝนมันตกอีกแล้ว อาหารที่พี่แฟรงค์ซื้อ
เราได้กันแล้ว
เป็นยังอ่ะคนเยอะ ตอนนี้เราก็จะไป
เดี๋ยวเราไปตักอาหารให้น้องกัน
เล็ก
น้องหลงรอตรงนี้นะ
ไป ได้ นี่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นางบ้านมันก็จะรกนิดหนึ่งนะทุกคน นู่น น้องไก่พี่ใหม่ทำอะไรพี่ใหม่ คือพี่ใหม่มาทำความสะอาดนะทุกคน พี่ใหม่มาถากหญ้า นู่นนะครับทุกคนคือไก่ที่ท่านได้เลี้ยงไว้ นะทั้งหมดมีอยู่8ตัวนะครับทุกคน ก็ ท่านก็ได้ตักอาหารมาให้ไก่นะ
นี่เป็ด
ใช่
เราให้เป็ดก่อนดีหรือไม่
ให้เป็ดก่อนได้เลย ไป
เราก็ ชึบ
สวัสดีดิ เนี่ยเราก็จะคลุกให้มันเข้ากันนะครับทุกคน แล้วเราก็จะเอาไปให้เป็ด มีลูกเป็ดด้วยทุกคน น่ารักมากกลิ่นมันคล้ายๆอาหารปลา หอมมาก
อาหารปลาคือสิ่งใด
คือที่เขาไว้ตกปลาครับท่าน
อันนี้เดี๋ยวเรา ใช้คุมเป็ด
ใช่ นี่คือน้องเป็ดของเรา อยู่กันหลายตัวมาก ก็ตอนนี้ท่านก็ได้ทำความสะอาดให้น้องเป็ดนะ เดี๋ยวทุกคนน้องเป็ด
เดี๋ยว
ที่ท่านได้ไปเจอนะ มีอยู่
ถ้าฝนหยุดแล้วเราค่อย
2 3 4 5 6 7มีอยู่7 ตัว
ทำบ้านให้น้องใหม่กัน
เพราะฝนมันตกมันแฉะมาก
ใช่
เราก็ได้ตักน้ำให้น้องนะเพื่อเล่น
นี่ก็คือ
อาหาร รองเท้าก็ที่ข้างใน โดยน้องเป็ด ให้อาหารเป็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารน้องไก่กัน ปิดได้เลยครับกันฝน ไม่ให้มันตก เดี๋ยวเราให้ฝนให้ตกดีแล้วเราจะทำ บ้านให้มันเป็นเลย
เดี๋ยวเราช่วย
ใช่
ไปกัน
พี่ใหม่มาทำความสะอาดแล้วใช่ไหมพี่ใหม่
เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยกับน้องใหม่
พี่ใหม่เข้าไปทำความสะอาดเลย
น้องหลงมารอตรงนี้ก็ได้อย่าไปโดนฝนเยอะ
ถ้ายิงเพชรไม่ต้องทำแล้วนะพี่เดี๋ยวผม ทำเองครับถ้ายิงเพชร
พี่ใหม่ไปทำความสะอาดเลยพี่ใหม่
เดี๋ยวเราช่วย ให้น้องหลงไปรอตรงนู้นก็ได้
อันก็ได้
เดี๋ยวผมจะเป็นคนถือกล้องให้นะ พี่ใหม่ได้เข้าไปในกรงไก่แล้ว นี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ
นี่
ก็ประมาณนี้นะครับกรงไก่ พี่ใหม่ขุดเศษดินออกไปให้หมดเลยวะ
อืม ครับแป๊บ
มาตรงนี้เร็ว ยืนกันตรงนี้
ขุดทิ้งไปเลยพี่ใหม่
อยู่แล้ว ไปนึง
เดี๋ยว โอ๊ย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  นี่ รอประเดี๋ยวรอประเดี๋ยวได้
ได้
ชื่อ
เดี๋ยวรอให้ฝนถ้าฝนหายเมื่อไหร่เนี่ยเราจะ น่าพี่แฟงน่าจะซื้อฟางมาใส่ให้ไก่ใหม่นะทุกคนเพราะฟางมัน
เราเห็นแฟงซื้อมาแล้ว
เปียก ซื้อมาแล้วครับ
แฟงบอกว่ารอให้ฝนหยุดก่อน
อ๋อ
มันแช่นะ
มันใช่
อุ๊ย นี่เรา
น้องไก่ก็กินอย่างอร่อยอร่อย
โอ๊ยโอ๊ย
นี่ก็คือน้ำของน้องไก่นะ
น้ำแดง
แล้วทำไมมันเป็นสีแดงหรือ
น้ำแดง
อ๋อมันให้ใกล้กินนะ
ต้องให้ไก่กินมันเป็นคล้ายๆยา
ใกล้กินนะครับ ชื่อมันจะเอาไข่ได้นะครับท่านหญิงเพชร
มันจะ เอาออกให้หมดเลยพี่
อืม
อันนี้เราต้องเอาออกใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรพี่ท่านหญิงเพชรเดี๋ยวผมเอาเอง
เรียกเรา หญิงเพชรอย่างเดียวก็พอแล้ว
พี่
ไม่เป็นไรครับ เรียกน้ำปกติเนี่ยปกติ
นั่งนี่แล้วกันซูไปพีซีดู เห็นไหมครับ คือฝนมันตกนะผมก็เลยอยู่ใน
เดี๋ยวเราช่วย
โอเคโอเคได้ยิน
นี่ก่อน
ยิงเพชร เข้าไปที่ร่มเถอะ ผมทำเอง
ฝนเริ่มตกหนักแล้วเราไปกันก่อนเถิดน้องใหม่
พี่แฟงก็ได้ไปพักผ่อนนะครับวันนี้พี่แฟงขับรถเหนื่อยมากทุกคน
ครับ ไปโอเค
เดี๋ยวไม่สบาย
ก็ ใช่ใช่ครับผม ก็จะครับมาก
ท่านจะไปทานกับข้าวอะไรไหมครับ
น้องพิมพ์สอนเราทำแกงจืด เดี๋ยวเราลองทำให้กิน
โอเคครับ
ดีหรือไม่
ดีครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะอร่อยหรือไม่นะ
พี่ใหม่กินไหมพี่ใหม่ กินไหม
ได้หมดเอาดิ
ไปเราไปกัน
ไป ไปครับผม ไปเจอกันที่โรงครัวเลยครับ
แล้วเราก็จะเริ่มทำ อะไรนะน้องหลง
กับข้าวกันเลยครับ
ไม่ใช่ เราแกงจืดใช่ใช่แกงจืดที่น้องพิมพ์เคยสอนเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือไม่เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะ
ไป
ไปเราไปกัน
ถือกล้องให้ท่านแบบนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ท่านครับ เอากล้อง
เรียกเราธรรมดาก็ได้
อ๋อ
เราไม่ชินเลย เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ น้องหลงเปิดสิ่งนั้นให้เราหน่อยได้หรือไม่เราเปิดไม่เป็น
แก๊สแล้วครับ
ใช่ใช่
ได้ได้
ก็จะมี
เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวผมมา
อันนี้เขาเรียกว่าต้นหอม
เดี๋ยวผมมานะครับ
อันนี้ผักชี อย่างแรกเราก็จะต้อง ทอดไข่ก่อน อันนี้คือไข่ที่ เราไปเก็บมา แฟงเลี้ยงน้องไก่เอาไว้ เราก็ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้ เห็นหรือไม่ ใช่ โอ เค แล้วเราก็จะใช้สิ่งนี้ แล้วเราก็จะ ทุบ สิ่งนี้
กระเทียม
ชึบ โอ๊ย
คือต้องทุบแรงๆนะคือ เนี่ยมันไม่ละเอียด นี่ก็คือไข่
แล้วก็
เจียวที่เราต้องทอดก่อน แล้วเราก็ต้องเอามาหั่นนะ
โอ๊ย น้องหลงมันร้อนร้อนมากๆเลยเราต้องทำอย่างไร
เราต้อง นี่ชัด
อุ้ยน้องหลงเดี๋ยวน้องหลงระวังนะ อ๋อ
ประมาณนี้
แล้วเราก็จะใส่สิ่งนี้ลงไป
ใช่ กระเทียม
น้องพิมพ์บอกว่า เราต้อง เขาเรียกว่าเจียว เราว่าเดี๋ยวเราไม่ได้กิน ดำไปนิดนึง คงไม่เป็นไร คงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใส่ แล้วเราก็จะนำไข่ที่เราคนเสร็จแล้วไปทอดกัน ใช่ใช่ เราเพิ่งเคยทำแบบนี้ ครั้งแรกคนเดียว สุกหรือยังน้องหลง
สุกแล้วครับ
อุ้ยกระเด็นใส่เรา อุ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ จานรอไว้ก่อน นี่ทำอย่างนี้
ท่านปิดแก๊สก่อนก็ได้นะ
วางไว้ก่อน ต่อไปเราก็ แล้วเราหมุนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้เราใช้เป็น นี่ใช่ ผักชีเราใส่
เราจะทำแกงจืดกัน
เพราะว่า
นี่น้ำทวนก็เราก็ได้ต้มน้ำมาไว้
เราหั่นเสร็จแล้ว ใช่ใช่ เดี๋ยวเรา
พอครับท่าน
ใส่ลงไป ชู อุ้ย เกือบหล่น
คือมันเล็กเกิน ถ้ามันหล่นนี่น่าจะ เราน่าจะกระโดดกันโดนขาไป
อันนี้เราใส่น้ำปลา พอหรือไม่
พอครับ
เดี๋ยวเราให้น้องหลง ลองชิมเป็นคนแรกเลย
โอเคครับ น้ำตาล ไปทำแกงที่อร่อยนะครับนี่
ชุบชุบชุบ
คือกินหอมอะ ตามด้วยผงชูรส ก็
ไม่ใช่ น้องพิมพ์บอกคือผงนัว
ผงนัว
ใช่
เรียกภาษาหนึ่งก็ได้เป็นผงชูรส
จะใส่ มีสีใช่
ไข่ ใส่ลงไป
เต้าหู้
ใช่ ใส่ลงไป
โอ้ยเราร้อน
เส้นหมี่
เขาเรียกวุ้นเส้นไม่ใช่หรือ น้องพิมพ์บอกเราว่าวุ้นเส้นนะ
เรียกอีกภาษาหนึ่งก็คือเส้นหมี่อ่ะ
อ๋อเส้นหมี่ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เราใส่เส้นหมี่ ลงไป โอ้ยร้อนเราร้อน เราต้องกินผักเยอะๆจะได้แข็งแรง
ใช่ ผมก็ชอบกินผักนะ
น้องหลงชอบกินผักหรือ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะทำผักให้น้องหลงกินทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับ กระเทียม
กระเทียมที่เราเจียวไว้แต่จะสีดำไปนิดนึง
กลิ่นหอมมากทุกคน เดี๋ยวทุกคน น่ากินมาก
น้องหลงไปเรียกแฟงให้เราหน่อยได้หรือไม่
ได้ครับ
น่ากินหรือไม่ ชุบ ว้าว
เป็นไงบ้างครับ
เราทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวผมถือกล้อง
แฟงใช้ช้อนสิ
อันนี้ก็ช้อนน้องหลงเอาช้อนไหมพี่นะ
ใช้ช้อน
ถือกล้อง
คือมันจะอร่อย แบบที่ ผมทำหรือเปล่านะปกติเนี่ยผมทำ กับข้าวทุกวันเลยนะ มันจะอร่อยแบบที่ผมทำหรือเปล่า
ครับพี่
น้องหลงพี่ทำกับข้าวเป็นไง
อร่อยเลย
ทุกวันนี้หญิงเพชรทานข้าวนี่อร่อยไหมล่ะ ที่หญิงเพชรทานอะทุกวันทุกวันอะ
เขาบอกงั้น
เรากินแต่ข้าวผัด แต่ก็อร่อย
แล้วก็ทางก็ชอบกินส้มตำ
ใช่
คือมัน
มันยังไม่ถึง
เหมือนคล้ายๆที่ผมทำนั่นแหละครับแต่ว่าหญิงเพชรต้องใส่ น้ำตาลไปนิดเดียว อร่อยมาก
น้องพิมพ์บอกเรากินน้ำตาลมากเดี๋ยวอ้วน
อืม โอเคครับอร่อยมาก
อร่อยใช่หรือไม่
ทุกคนครับวันนี้ จริงๆผมจะทำกับข้าวแล้วแต่หญิงเพชรบอกว่าจริงๆน้องพิมพ์อาจจะต้องทำกับข้าว ปกติทุกวันทุกวันเนี่ยผมจะเป็นคนมาจัดแจงในเรื่องครัวนะฮะเรื่องครัวการทำกับข้าวนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เนี่ย หญิงเพชรเองหญิงเพชรบอกอยากทำผมก็เลยโอเค อยากทำแบบที่น้องพิมพ์เคยสอนก็ ลองดูได้เพราะว่าไม่ผิดนะครับ
ลองป้อนพี่แฟรงค์หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเรา สิ่งนี้อร่อยเราชอบมาก
เขาเรียกว่าเต้าหู้
ใช่ใช่ใช่
เต้าหู้ ขอบคุณครับ อืม
ร้อนนึ ร้อนนึ เราขอโทษ เราไม่รู้
พี่ใหม่ไหมพี่ใหม่
เราขอโทษ
คือนี่ไม่ใช่นะ ร้อน
เราไม่รู้
ร้อนเดี๋ยวมันอร่อย ที่หลัง ก่อนที่หญิงเพชรอ่ะจะไปทำเป็นแกงจืดนะครับเต้าหู้ผมแนะนำให้หญิงเพชรอ่ะทอดก่อน ใช่ทอดแล้วก็เอาไปใส่
น้องพิมพ์มิที่สอนเรา
อ๋อน้องพิมไม่ได้สอนไม่เป็นไร
เต้าหู้นะพี่
ใช่เต้าหู้มันต้องทอดแล้วก็เอาไปทำใน ต้มจืดใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นอร่อยมากครับทุกคนถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผมไปทำธุระผมต่อนะครับ
ทุกคนน่าทานมาก
อร่อยมากอร่อยมากแต่ลิ้นพอง
ไว้คลิปหน้าเราจะพาไปดูสิ่งอื่นๆอีกอย่าลืม ติดตามเราด้วยนะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ